วันนี้มาดูเหรียญจริงกันดีกว่านะครับ เหรียญจริงนะเสือ 5นะครับเสือ5นะครับ สวยไหม เสมาหันข้างนะครับ5พยัคฆ์พันล้านนะครับที่เพิ่งผ่านการพุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่1กุมภา นะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกคุยพื้นนะ เสมาหันข้างนะครับ สวยเลยนะครับ สวยเลยอันนี้ยาเขียว นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอื่นนะครับ นี่ อันนี้จะคล้ายๆลงยาราชาวดีนะครับก็จะเป็น เสมานะครับลงยา5สีนะครับ ซุ้มน้ำเงินกระหนกแดงนะครับพื้น ม่วงเหลืองนะครับแล้วก็ลงยาจีวร นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ สวยตรงที่นะครับด้านหลังเนี่ยนะ เราจะสังเกตนะครับเราสังเกตดูง่ายๆเลย นะสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับ มีเส้นขนแมวนะครับ ยิงโค้ดเลเซอร์ นะครับแล้วก็ตอกโค้ดศาลา โค้ดศาลาจะอยู่ตรงกลางระหว่างเสือนะฮะ นะครับตรงข้างบนโค้ดนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะเก๊ทำปลอมออกมาเนี่ยนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์นะฮะ เก๊ได้ยากมากนะครับ สายเหนียวปลาจีนนะครับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม นะเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นลงยาอันนี้ลงยาหน้าหลังนะครับ ยาเขียวเขาว่ายาเขียวเกี่ยวซับ นะยาเขียวเกี่ยวซับ นะครับอันนี้เป็น ลายเสือดาวนะครับ ซุ้มดำ นะลายเสือดาวบล็อกคุยพื้นรุ่นนี้นะครับสร้างทั้งหมด2บล็อกนะครับบล็อกพื้นเรียบกับบล็อกคุยพื้น นะครับ สวยๆเลยนะสวยๆเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นตำนานนะครับอันนี้เป็นเสือหนึ่ง เสือหนึ่ง <coughs> เสือหนึ่งนะครับเสือหนึ่ง เสือหนึ่งอันนี้จะเป็นเสือสอง นะครับเสือสอง นะเสือ1เสือ2เนี่ยด้านหลังจะนะครับ แบบเดียวกันเลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีก2อันนะครับของลูกค้านะครับ นะ คือสวยเลยนะครับอันนี้แบบลุ้นนะครับแบบลุ้นนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสตะนะครับ โอ้โหสวยงาม นะ สวยงามนะครับ นะพิธีชัดเจนนะครับรุ่นนี้ผมได้ทำคลิปลงไปแล้ว นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากๆแล้วก็มีอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งยาคือเป็นเนื้อกระไหลครับกระไหลทองลงยาลายธงชาติบล็อกคุยพื้น นะครับ สวยขนาดนี้ นะครับใครสนใจนะครับรุ่นละ400นะครับรุ่นละ400นะ นี่เห็นไหมกระไหลยิงโค้ดเลเซอร์กระไหลต่อโค้ดศาลานะครับเลข code number จำนวนสร้างน้อยมากนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ช่องทางนะครับ ผมทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับนุพระนครนะครับเฟซนุพระนครนะครับส่วนเพจก็นุพระนคร FC นะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญเสมาหันข้างนะครับส่องเหรียญจริงนะครับรุ่น5พยัคฆ์พันล้านหลวงปู่บุญมาโชติธมฺโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับตำบลเขาไม้แก้วนะครับอำเภอกบินนะครับจังหวัดปราจีน นะครับรุ่นนี้ ออกมาแค่ไม่กี่วันนะครับกระแสนี่โอ้โห นะครับ อย่าใช้คำว่ากระแสครับ นะคนศรัทธาคนศึกษาก่อนเก็บเยอะนะครับผมบอกเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ